อีกหนึ่งอย่างที่จะเสริมนิดนึงก็คือนอกจาก skill เนาะสิ่งที่ corporate มองมากๆเลยก็คือตัวตนของเด็ก คำว่าตัวตนของเด็กในที่นี้คือไม่ใช่แค่ skill เจ็ดตัวเมื่อกี้เนาะแต่เป็นในแง่ของความถนัดในเชิงของ intelligence ในมุมของ interest ด้วย เขาไม่ได้ดูแค่ skill แต่เขาดูว่าเด็กคนนั้นนะตัวตนเขาเป็นแบบไหน เขาชอบอะไร เขาถนัดอะไรครับ concept ที่เรามักจะเห็นมาได้อย่างชัดเจนมากๆเลยในช่วงหลังนี้ก็คือ innovation หรือ creativity ครับ มันเกิดขึ้นได้ซึ่งซึ่ง innovation กับ creativity เป็นสิ่งที่องค์กรมองหาถูกไหมครับ เพราะนั้นแน่นอนว่าสิ่งที่สิ่งที่องค์กรมองหาคือคนที่สามารถสร้าง innovation ได้ ซึ่ง key success factor หนึ่งที่มันเป็น learning ในช่วงของปีที่ผ่านมาในช่วงที่ innovation เป็น buzzword มากครับก็คือ innovation จะเกิดได้ก็ต่อเมื่อเรามี creativity process แต่แค่ creativity process หรือกระบวนการคิดสร้างสรรค์อย่างเดียวไม่เพียงพอครับ creative process หรือกระบวนการคิดสร้างสรรค์จะต้องถูกหยิบไปใส่ให้กับคนที่มี insight เชิงลึกกับสิ่งนั้นได้จริง คำว่ามี insight เชิงลึกกับสิ่งนั้นได้จริง คือคนที่มีทั้งข้อมูลเชิงลึกและมีทั้ง motivation ในการสร้างสิ่งใหม่ครับ ถ้าจะสรุปออกมาในบริบทของคำที่เราคุ้นเคยคือคำว่า passion มันมีการพูดออกมาเลยชัดเจนเนาะตอนที่ผมไปดูของของ เอ็ม ไอ ที Media Lab ครับ best practice ของเขาก็คือเอา creativity process ไปให้ subject matter expert ซึ่งเป็นคนที่ motivate มาก ๆ ในการรู้สิ่งนั้นลึกมาก คนที่เล่นดนตรีเก่งมาก เป็นนักดนตรีที่เทพมาก ๆ เอา เอ ไอ ไปให้ เอา creativity process ไปให้แล้วถามว่าคุณทำอะไรกับสิ่งนี้ใน field ของดนตรีได้บ้างล่ะ เพราะคนที่จะเป็นคนสร้างสิ่งใหม่ครับ คือคนที่ต้องรู้สิ่งนั้นได้ลึกพอ และส่วนใหญ่แล้วคนที่รู้สิ่งนั้นได้ลึกพอ คือคนที่มี passion กับมันครับ เพราะฉะนั้นองค์กรเลยค่อนข้างที่จะมองหาเนาะคนที่มี character quality เหล่านี้ครับ คนที่รู้จักตัวเอง ว่าเขาชอบอะไรและถนัดอะไร และหยิบคนที่เป็นความหลากหลายเหล่านี้เข้ามาอยู่ในองค์กร นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะเป็นเทรนด์มากๆเลยเนาะที่องค์กรมองดูเนาะและแน่นอนพอองค์กรมองหาสิ่งเหล่านี้เนาะกระบวนการคัดเลือกก็จะไม่ใช่แค่การดูใบเกรด ไม่ใช่แค่การดู transcript ไม่ใช่แค่การดู portfolio หลาย ๆ ครั้ง portfolio ตอนนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้แล้วครับ สิ่งที่เรามักจะเริ่มเห็นแล้วเราเริ่มจัดให้กับองค์กรแล้วในหลาย ๆ ครั้งคือการสร้างเวทีให้เขา demonstrate skill ออกมาภายใต้ความท้าทายเดี๋ยวนั้นเลย observe เดี๋ยวนั้นเลย แล้วดูว่าเด็กมี skill ไหมแล้วสกรีนโดยการใช้อย่างนั้นเลย เหมือนเราจัดเวที The Star ครับ แต่เวที The Star นี้เป็นเวที The Star สำหรับ talent แล้วดูว่าเขา perform ยังไงได้บ้าง เราเคยเอาบอร์ดเกมไปจัด เราสร้างเครื่องมือวัดที่เป็นบอร์ดเกมขึ้นมา โดยการให้ภารกิจที่ท้าทาย โดยมี skill เหล่านี้ผสมกัน และให้เด็กเข้ามาเล่น หกสิบ คน สอง ชั่วโมง แล้วดูว่าแต่ละโต๊ะ perform ยังไงบ้าง pinpoint talent ออกมา ส่งชื่อให้กับองค์กร องค์กรเอาไป recruit ต่อ อันนี้คือสิ่งที่เขากำลังทำกันอยู่นะเปลี่ยนวิถีของการคัดเลือก เปลี่ยนวิถีของการมองไปหมดเลยนะครับ อ่ะ
อืม
อันนี้คือเรื่องของ ภาคส่วนในแง่ของตลาดแรงงานเนอะมองหาอะไรและ skill ที่เป็นเป็น gap อยู่ที่ต้องเติม เพื่อทำให้
อืม
ไอ เอ เนอะหรือ Intelligence Amplifier ได้
ครับ Part ที่สองที่ผมรู้สึกว่ามันสำคัญกับในเชิงของโรงเรียนแล้วก็ที่บ้านนะที่มันสำคัญมากๆคือพยายามให้เด็กได้หา interest ของตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วเขาควรจะรู้สึกชอบหรือหลงใหลในอะไรบางอย่าง ทีนี้ประเด็นคือพอเราโอ้พอเราเป็นคุณพ่อคุณแม่เรารู้แบบนี้ปุ๊บเราก็แบบโอ้เอางี้ลูกฉันต้องเก่งดนตรี เอางี้ลูกฉันต้องเก่งชีวะ เอางี้ลูกฉันต้องสนใจ part นี้ ความสนใจครับมันเป็น personalize เนาะมันหมายความว่าแต่ละคนน่ะมันมีความชื่นชอบ ความหลงใหลมี pacing ในการสนใจสิ่งต่างๆที่ไม่เหมือนกัน บางทีอะครับความสนใจของสิ่งที่ลูกเราอยากจะเรียนรู้หรืออยากจะสนใจจริงๆอะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งเดียวกับที่เราอยากให้ลูกเป็นก็ได้นะ ประเด็นของมันคือในหลาย ๆ ครั้งเรารู้สึกว่าลูกควรจะสนใจในสิ่งที่เราอยากให้สนใจครับ ประเด็นของมันคือมันมีงานวิจัยออกมาบอกว่า เวลาที่เราไปพยายามทำความเข้าใจอะไรบางอย่างมาก ๆ แต่สิ่งนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่จริง ๆ แล้วเราสนใจด้วยตัวเราเองอะสุดท้ายแล้วอะเราก็จะมีความปฏิเสธกับสิ่งสิ่งนั้นที่วิ่งเข้ามาเป็น input ให้เราอยู่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมากกว่าคือ ผมยังคงแนะนำว่าอยากให้เขา explore ให้เยอะที่สุด แล้วพยายามถามเขาด้วยเป็นระยะระยะดีกว่าเนาะว่าการ explore เนี้ยชอบอะไรไม่ชอบอะไร ถ้าไม่ชอบเอาออกเลย ถ้าชอบ เอ้ย ลองดูให้มันลึกซึ้งขึ้นไหม เอาไปเข้าใจมันมากขึ้นไหม ให้เขาได้ลองถามตัวเองว่า แล้วถ้าเกิดอยากจะทำสิ่งนี้ให้ดีขึ้นจากที่วันนั้นได้ลองเรียนไปแล้ว ลูกคิดว่าทำอะไร เป็นโรงเรียนอะไรเพิ่มดีไหม ถ้าเรามีโอกาสในการสนับสนุนเขาได้ครับ สิ่งสำคัญคือให้เขาได้มีโอกาส explore ในสิ่งที่เขาสนใจ แล้วอะไรที่เขาไม่สนใจ เราอาจจะเก็บมาเป็นคลัง ลองค่อยๆ กลับไป revise ถามเขาอีกครั้งก็ได้ว่า ลองกลับไปเรียนรู้อันนี้ดีไหม ตอนนี้อาจจะเก่งขึ้นแล้ว เหมาะขึ้นแล้ว อาจจะสนใจก็ได้นะ ไม่แน่ครับ บางทีสิ่งที่เราไม่ได้คิดถึง ลูกเราอาจจะสนใจในประเด็นที่มันเราไม่ได้คิดถึงเลยก็ได้ หลาย ๆ อย่างในโลกทุกวันนี้เนาะ เด็กรุ่นใหม่เนี้ยเขามีเรื่องราวแห่งความสนใจเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าการที่เขาชอบเขียนนิยาย มันไม่มีประโยชน์ มันหาเงินไม่ได้ กลายเป็นว่าเราพยายามเอา mindset ตัวเองเนาะ เอาสิ่งที่เราเคยอาบน้ำร้อนมาก่อนที่เราเคยใช้กันมาตั้งแต่ในอดีตอะไปครอบเขาแล้วบอกเขาว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนั้นไม่ดี อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังมากขึ้นเนาะเพื่อให้เด็กพยายามหาความสนใจ และถ้าเขาเจอความสนใจอะไรก็ตาม เขาจะเอาความสนใจเหล่านั้นอะมาต่อยอดกับชุด skill ที่เมื่อกี้พี่หม่ำพูดไป เราสร้างออกมาเป็นไอเดียแปลกๆได้นะครับ สิ่งสำคัญมากกว่านั้นคือเราแค่ต้องพยายามดูเฉยๆครับว่าลูกเราอะเริ่ม develop เจ็ดอันเมื่อกี้ขึ้นมาได้หรือยัง แล้วเราจะช่วย trigger เบาๆ การ trigger นี้คือเหมือนเป็นการแค่ผลักเบาๆนะครับ ไม่ใช่เป็นการเอามือมัดเชือกแล้วลากเขาไปคนละเรื่องกัน ให้เขาได้มีโอกาสในการไปเจอสิ่งต่างๆ ภายนอกบ้านถูกไหมแต่สุดท้ายแล้วถ้าเขากลับมาบ้านครับ สิ่งที่สำคัญมากกว่าคือ เราไม่ได้เป็นคนตัดสินนะว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่ใช่ สิ่งนั้นคือสิ่งที่ดีแม่ก็ไม่รู้หรอก แม่ให้ลูกไปเรียน ลูกคิดว่ายังไงบ้าง ชอบไม่ชอบยังไง แล้วเราแค่มอนิเตอร์อยู่หลังบ้านเบาๆว่าเจ็ดอันนั้นน่ะเขาพยายาม develop ไหมมีอะไรที่เขาขาด แล้วพยายามหาที่ที่จะผลักเขาเบาๆ ให้เขาไปเรียนรู้เรื่องราวเหล่านั้นครับ สุดท้ายแล้วยังคงยืนยันนะตอนนี้คือไม่ใช่แค่ตัวเด็กเท่านั้นครับ มันยังคงต้องการองค์ประกอบของที่บ้าน องค์ประกอบของโรงเรียนทั้งหมดเนาะเพื่อ push หรือผลักดันให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยได้กลายไปเป็น talent ที่พร้อมสำหรับการรับมือกับโลกอนาคตครับอันนี้
น้องที่ชอบเรื่อง coding ชอบเลข ชอบเรื่องการทำงานกับคอมพิวเตอร์ ชอบการสร้างสิ่งใหม่ น้องๆที่มี value หรือมีคุณค่าเหล่านี้ในตัว เขาจะชอบบริบทของการ coding
อืม
แต่สิ่งที่มันตามมาด้วยกับการทำสิ่งเหล่านี้ มันคือ soft skill ที่เป็น higher cognitive skill ที่ซ่อนอยู่ coding ฝึก logical thinking coding ฝึกทักษะในการ analytical thinking coding สามารถฝึก problem solving ได้ ไอ้ skill ที่เป็น talent skill ต่างๆเนี่ยมันซ่อนอยู่ในสิ่งเหล่านี้ครับ เพราะฉะนั้นการที่จะตอบคำถามนี้ได้อะผมมองว่าเราต้องแยกองค์ประกอบของมันให้ออกก่อนว่า สมมุติเราพูดถึง coding มันมีสอง part part ที่เป็น interest กับ part ที่เป็น cognitive skill ที่ซ่อนอยู่ทั้งสองอันนี้เนาะบริบทกับ skill ที่ซ่อนอยู่เป็นคนละชุดกัน ถ้าเป็นผมผมจะถามถามตัวเองก่อนว่า น้องสนใจเรื่อง coding ไหม
อืม
ถ้าน้องสนใจผมใช้คำว่าแค่สนใจนะครับ บริบทของมันอย่างเดียวเลยนะ การทำงานกับคอมพิวเตอร์ การเขียนโค้ดเขียนภาษา coding ขึ้นมา การชอบเลข เพราะมันต้องใช้เลขอยู่แล้วเนาะในการทำ coding เนาะน้องมี interest กับสิ่งเหล่านี้หรือเปล่า กลับไปที่เรื่องของ sandbox ที่เราที่เราคุยกันไปเมื่อกี้เนาะถ้าคำตอบคือมีเรียนเลยครับ ไม่ได้มี